ค่ะแม่บ้านบ้านบ้านค่ะ
ทำไมแม่ไม่ถือปลั๊กมา
แม่บ้านบ้านบ้านค่ะวันนี้นะคะแม่บ้านพามามาทานกาแฟที่นี่นี่เลย ริมทะเลค่ะเพื่อนๆริมทะเลค่ะ วันนี้ทะเลก็จะคลึกครื้นนะคะ เพราะว่าวันนี้ทะเลเอ่อวันเป็นวันเสาร์วันหยุด นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟสนามนะคะ นู่นอเมซอนก็จะมีตรงด้านในตรงนู้นนะคะ เป็นอเมซอนเราก็จะจอดรถตรงนี้เลย ริมถนนนะคะ วันนี้ทะเลค่อนข้างจะคลึกครื้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมี คนเข้ามากันเป็นครอบครัว ค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวพาเดินลงไปชมชมทะเลค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนู้นไกลๆที่เรามองเห็นนะคะ จะเป็น ไอ อาร์ พี ซี ไอ อาร์ พี ซี นะคะ อ๋อ ริมทะเลก็จะมีคนเล่นทะเล วันนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะคะ ถือว่าแรงนะ ก็จะมีคนเล่นน้ำทะเลอยู่ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมง ตอนนี้บ่ายสามโมงนะคะ ก็จะมีคนลงไปเล่นน้ำทะเลอยู่ นี่ถ้าถ้าริมริมทะเลตรงนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายอาหาร วิ่งมาเลยลูก วิ่งมาเลยครับ ลูกชายอยากลงมาด้วยนะ ก็จะมีผู้คนเยอะแยะเลยนะคะ นี่วันหยุดเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยค่ะ ทะเลจะค่อนข้างคลึกครื้นนะคะ
ที่แบบมันเหนื่อยเนี่ยมาดูทะเลบ้าง
ใช่ เอามา
ดูน้ำทะเลกัน
นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยคลื่นคลื่นวันนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะคะ ลมแรง อันนี้เขาเรียกว่าชายหาดแหลมเจริญนะคะเพื่อนๆ หาดแหลมเจริญค่ะ
พี่จ้า
อ่า นี่ นี่ลูกชายค่ะ
พี่จ้าดิ
พี่จูก็จะนั่งอยู่โน่นนะคะ ที่ร้านกาแฟ
เราลงไปกัน
ไม่เล่นน้ำนะ จ้า นี่เดี๋ยวก็มา นี่ เดี๋ยวก็มาอีกแป๊บเดียว คลื่นค่อนข้างแรงค่ะ แม่บ้านก็กลัวไม่อยากจะให้ลูกลงไปเท่าไหร่ เอาลงมาอีกนิดนึง
มันแรงมากเลยนะ ไม่อย่าจับมือสิ
พอแล้วพอแล้วอย่าลงไปลึกอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้แหละ มาแล้วนั่นน่ะ
ตามไปด้วย มันดูตามไปด้วยนะ
ไอ้ตรงนั้นแหละครับยืนตรงนั้นแหละพ่อ
โอ้ ตามไปด้วย โอ้ย โอ้คือเป็นตัวแรงมากเลย โอ้ มาแล้วมาแล้วมา มาแล้ว
ก็จะมีผู้คนมาเยอะแยะอยู่นะคะวันนี้นะ
แรงมาก ไปนะแม่น้ำเนี่ย ตามไปดูน้ำไปด้วย
นี่เลยค่ะเพื่อนๆโอ้ขึ้นมาเออ
โดนแม่ด้วย
โดนแม่แล้ว
โอ้โห
ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลโอ้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มันขึ้นมาจากตัว
มีปูด้วยเหรอ
ทีซี่มันมีรูอยู่
อืม อ่ะพอแล้วนะอยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวลงไปนะ แม่ไม่อยากให้ลงไปค่ะมันลึกอยู่นะคะเนี่ย
แม่ต้องเปียกด้วย
เอาเปียกแล้วเหมือนกันอ่ะ แม่บ้านก็เปียก
เปียกเลย เปียกเลยอย่างนี้
เดี๋ยวลูกชายค่ะ อย่าให้เสื้อผ้าเปียกอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งลงไปแม่กลัวไม่เอา ทะเลมันลึกอยู่นะลูกลึกนะเนี่ยเอาพอแค่นี้เห็นไหมแค่นี้ แค่นี้พอ
โอ้ มาแรงอยู่นะ โอ้มันเปียกนะ
นี่ค่ะเพื่อน
นี่นี่จับมือแม่ แม่เอาเอานี้ออก
อุ้ยอย่าทิ้งสิอย่าทิ้งขยะลงไป เก็บมา เก็บมาใส่กระเป๋า ขยะของเราเราห้ามทิ้งลงทะเล
มาแล้วนะ แม่มาแล้วไปด้วยมาด้วย พร้อมแล้ว แม่มาแล้ว โอ้
ไม่รู้เพื่อนเห็นหรือเปล่านะแม่บ้านก็ถือกล้องเลยนะ แม่บ้านก็ไม่ได้มองตอนนี้ห่วงลูกชายอยู่รอบกล้อง ก็ห่วงลูกชายค่ะกลัวลูกชาย เห็นบ้างไม่เห็นบ้างไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันไหม
แม่เปียกไหม
จ้าลูก
แม่เปียกไหมครับ
เปียกครับลูกนี่
ที่เป็นแค่น่ะ นี่ค่ะกำลังตีคลื่นมันมาทางซ้ายตรงนี้
ไปลูกไปลูก โอ้ยเปียกหมดแล้วหนูไป
เดี๋ยว แม่เดี๋ยวก่อนแขนหลุดอ่ะ
ฮะ แขนหลุดแล้ว
แขนเป็นดอก
ทันจิโร่ ทันจิโร่แขนหลุดแล้ว
นี่แม่เขาเป็นทันจิโร่แต่ว่าแต่ว่าทันจิโร่เปียกมากเลย
ทันจิโร่เปียกแล้วตอนนี้ทันจิโร่
ใช่ ไปไปแม่ทันจิโร่ไป ขอกระแสน้ำเลย กระแสน้ำมันพัดขึ้นมา โอ้
ไม่ได้ทากันแดดด้วยวันนี้ดำมีดำกันแหละเพื่อนๆ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมาทะเลกันแล้วค่ะเพื่อนๆว่าจะไปกินข้าวกันเฉยๆ ทีนี้เพื่อนชวนมากินกาแฟที่ริมทะเล ก็เลยพาเด็กๆออกมาด้วยเลยค่ะ
ก็เป็นอยากไปนี่นา
ฮะ
ก็เป็นอยากไปนี่นา
อ่าก็ฟินอยากไป นี่ค่ะเนี่ยยาลูก
ได้มันดูดเด้งดูด
ลุกขึ้น
อะไรโอ้โห
โอ้ อย่าลงไปนะครับ จริงๆแล้วเด็กๆมาอย่าลงไปนะคะเพื่อนๆบางทีอ่ะเราต้องมีไอ้ที่ช่วยนี่นะ
แต่ว่ามันดูดเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวดูดโอเค
ใช่อ่ะเดี๋ยวทรายมันดูดเดี๋ยวเราได้ยินเยอะบ่อยมากเลยว่า เออคลื่นดูดอะไรดูดอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆแม่บ้านก็กลัวนะแม่บ้านก็ไม่ค่อยให้ลูกไปหรอก ให้อยู่แค่ตรงนี้พอนะคะกลัวค่ะ กลัวให้อยู่แค่เนี้ย ตรงนี้แค่นี้น้ำซัดมาบางทีก็มาแรงค่ะเอาล้างมือก่อนล้างตรงนี้อ่ะล้างตรงนี้ อ่าล้างมือก่อนเพราะว่ามือมันเลอะทรายมือมันปิ่นเลอะทราย
แล้วก็มันขึ้นแรงๆมามา มาเลย โอ้โห
ล้างออก
ขึ้นอย่างนี้สิจะลองได้
โอเคไปพอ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 
ขึ้นมาอีกแล้ว
โอเค โอ้ยลูกชายก็จะลงอย่างเดียวค่ะเนี่ยเด็กก็ชอบน้ำตามปกติ
ไปนะ
เล่นทรายทำไมอะลูกเอ้ย
เอาก็ไม่อย่างนั่งตายนี่
ไปหาพี่จูได้แล้วปะ
อะ
หาพี่จูกัน
ไม่อ่ะ นั่งอยู่ตรงนี้
สนุกสนานใหญ่เลยค่ะ เด็กลูกชายสนุกสนานใหญ่เลยโอ้โหดูค่ะดู อ่ะ คลื่นคลื่นทะเลก็จะซัดเข้ามาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอู้หูดูค่ะ เดี๋ยวไปบ้านอ่ะ ฮะ ไปยังลูก ไปหาพี่จูก่อนปะ ไปหาพี่จูก่อน